รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้า เสนอรายการ เส้นทางเศรษฐี
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพ บริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระรามสอง ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์
สวัสดีค่ะ เรอิสริยาผู้ดำเนินรายการนะคะ ขณะนี้นะคะ เรอยู่กับพระครูวิบูลย์พัฒนกิจ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ
จะ
นมัสการค่ะหลวงตา
จะเจริญพรจ้ะ
สวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะหลวงตา
จะสวัสดีปีใหม่ปีศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะ
ค่ะ ฉลองปีใหม่ผ่านไปแล้ว ก็วันเด็กทราบว่าหลวงตาเอาของไปแจกใช่ไหมคะ
เจริญพรวันเด็ก
ที่
ที่ วัดหัวกระบือโรงเรียนที่นี่ไม่ได้จัดเพราะว่าคณะรัฐบาลยังไม่ให้นักเรียนมาโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่ต่างจังหวัดนั่นก็ยังพอมีได้อยู่ก็หลวงตาก็ได้เตรียมเอาของไปแจกเด็กนักเรียน ที่โรงเรียนบ้านเขาเตียนหรือสถานที่ที่หลวงตาไปสนองโครงการ พระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะก็มีเสื้อผ้ามีมาม่าไวๆของใช้เล็กและของเด็กๆเล็กๆสิ่งของเล่นเล็กๆน้อยๆให้เป็นฝันเป็นกำลังใจ กับเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆเยาวชนคนของชาติเมื่อเขาได้รับของจากเราแล้วเขาจะปลื้มใจภูมิใจเด็กเนี่ยโยมแม้แต่เราให้ขนมเขาสักชิ้นหนึ่งสองชิ้นเขาจะจำนะโยมนั้นเราให้อะไรเขาจะได้ระลึกนึกถึงว่าเออพุทธศาสนานั้นไม่ได้ทอดทิ้งประชาชนคนทั้งหลายทั้งปวงเจริญพร
เดือนนี้นะคะ เปิดศักราชใหม่ ก็มีแต่ความสุขนะคะหลวงตา ฉลองปีใหม่เอ่ยวันเด็กเอ่ย
เจริญพร
รับความสุขกันเต็มๆเลยนะคะหลวงตา
เจริญพร
ค่ะหลวงตาคะ แล้วก็โบสถ์ที่ ใหม่สร้างใหม่เนี่ยแหละคะหลวงตา เห็นว่า
เจริญพร
คืบหน้าไปเยอะเลยนะคะหลวงตา
อ่าก็ชั้นล่างเนี่ยก็กำลังจะปรับปรุงให้เรียบร้อยสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยสมบูรณ์แบบ ภายในเร็ววันนี้ขณะนี้ก็กำลังปูหินอ่อนแล้วก็จะติดบัวหัวเสาด้านบนและบัวด้านล่างเป็นจีน พร้อมกันนั้นก็จะเททองหล่อพุทธรูป ชั้นล่าง เป็นพุทธรูปศิลปะจีนด้วยเจริญพร
อื หลวงตาคะ ที่หลวงตาอัญเชิญเอ่อท้าวเวสสุวรรณมาประดิษฐานที่หน้าโบสถ์ของวัดหัวกระบืออะค่ะวันที่ฉลองอะค่ะหลวงตาเห็นว่าประชาชนมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะหลวงตา
เจริญพร จริงๆแล้วเนี่ยท้าวเวสสุวรรณเนี่ยหลวงตาสร้างมาเป็นเวลาหลายปีแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้นำออกมาให้โยมสักการะบูชาจะมีทั้งองค์ขนาดเท่าคนก็มีขนาดองค์เล็กองค์มากมายหลายชนิดเป็นท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นทั้งเทพเจ้าแห่งโชคลาภและปกป้องคุ้มครองวัดวาอารามปกป้องคุ้มครองรักษาดวงชะตาเจริญพร
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันพิธีที่เราจัดพิธีบวงสรวง
อืม ค่ะ ค่ะ
มีคณะสิงโตถึงห้าคณะ
โอ้โหค่ะ
มีสิงโตห้าคณะมีกระตั้วและก็มีมังกรยาวมากจริงๆนะยาวมากยาวถ้าวัดเอารอบอุโบสถหลังนี้จะเกิน ยาวมาก
เห็นว่าวันที่บวงสรวงท้าวเวสสุวรรณเนี่ยผู้คนมาเยอะแยะมากแล้วยังไปชมเอ่ออุทยานมัจฉาด้วยใช่ไหมคะหลวงตา
เจริญจะก็ไปชมอุทยานวังมัจฉาวังปลาบึกเดี๋ยวนี้ก็ยังมีโยมไปชมกันอยู่เป็นประจำ
ค่ะ
คือจะมามากราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถแล้วก็เนี่ยมาบูชาท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มาร่วมกันทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ สนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัส ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อนพ่อของเราเราก็มาเลี้ยงหญ้าโคกระบือและก็ไปเที่ยวชมอุทยานวังมัจฉาวังปลาบึกพาเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆไปเลี้ยงกันเขาฝึกให้เด็กรู้จักให้รู้จักแบ่งปันเป็นเด็กที่มีความเมตตากรุณาเอื้ออารีเจริญพร
ค่ะแบบนี้นะคะหลวงตาที่พ่อแม่จะพาเด็กๆมาที่วัดเนี่ย เราก็ยังมีมาตรการที่ป้องกันเรื่องโควิดอยู่ใช่ไหมคะหลวงตา
ขอเจริญที่นี่ไม่ประมาทที่นี่ก็จะมีป้องกันมีทั้งเจลล้างมือมีเครื่องเช็คอุณหภูมิ
ค่ะ ค่ะ
มีน้ำยาฆ่าเชื้อมีทุกสิ่งทุกอย่างเจริญพรเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยดูแล ป้องกันเพื่อว่าโยมมาแล้วจะได้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บติดไป
และช่วงนี้นะคะเด็กๆเนี่ยส่วนใหญ่ยังเรียนออนไลน์อยู่อะค่ะบางครั้งเนี่ยเขาไม่ค่อยมีสมาธิการที่มาเข้าวัดมาฝึกมานั่งสมาธิเนี่ยก็จะช่วยเขาได้นะคะหลวงตา
เจริญพร ก็ช่วยให้ความจำดีขึ้นเด็กเนี่ยถ้าให้เขารู้จักนั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาเนี่ยก็จะทำให้เด็ก สติปัญญาดีขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้นะ ที่วัดหัวกระบือเนี่ย ต้องขออนุโมทนากับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่นี่เด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆมากันมากมากจริงๆเนี่ยมาเขาจะมากราบหลวงพ่อโตบางคนก็มานั่งสมาธิในอุโบสถนี่
ค่ะ แล้วก็บางคนไปเล่นกับเจ้าวัวตัวน้อย
ไปเล่นกับเจ้าวัวเจ้านี่เขาจะได้อะไรเป็นเด็กที่ มีความเมตตากรุณาเอื้ออารีเจริญเติบโตไปแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่เหี้ยมโหดไม่ดุร้ายไม่ไป
<laughs> ค่ะ
รบราฆ่าฟันกันหรือว่าเป็นศัตรูกันกับต่างสถาบันต่างการศึกษาเจริญพร
หลวงตาคะมีคำถามจากทางบ้านนะคะการที่ ปัจจุบันนี้นะคะคนเราเนี่ยขาดสติในการควบคุมอารมณ์นะคะก็เลยทำให้เกิดมีการวิวาทบ้าง ทะเลาะกันบ้างเนี่ย แบบนี้หลวงตาอยากให้หลวงตาแนะนำมาค่ะว่าเขาควรจะต้องทำอย่างไรหรือว่า ท่องบทสวดอะไรคะเพื่อจะควบคุมอารมณ์ให้ใจเย็นลงได้ค่ะหลวงตา
เจริญพรคือเรื่องการควบคุมอารมณ์นี่สำคัญคนเราเนี่ย คือสติสำคัญ ถ้าต้องมีสติระลึกรู้สึกตัวอยู่เสมอๆบางครั้งบางคราวเนี่ย เราอาจจะโมโหหุนหันพลันแล่นแม้แต่กดแตรไล่กันเล็กๆน้อยๆก็โมโหละหรือว่าขับรถเบียดกันนิดหน่อยเนี่ยเพราะ ก็ขาดสติ
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเรา พยายามมีโอกาส นะฮะก็ ขับรถ ก็ภาวนาได้และถ้าภาวนาบ่อยๆเนี่ยนะหายใจเข้าภาวนาว่าพุทหายใจออกภาวนาว่าโธสุขภาพร่างกายแข็งแรงปอดแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่เบียดเบียนด้วยแล้วก็
ค่ะ
แม้แต่ว่าเขาจะกระทบกระทั่งเบียดเบียนเล็กๆน้อยๆเราก็ให้อภัยกันได้งั้น การที่เราฝึกตั้งแต่เด็กแต่เล็กเนี่ยสำคัญ ถ้าฝึกแต่เด็กแต่เล็กแล้วก็จะรู้จักให้อภัยรู้จักควบคุมสติ ฉะนั้นการไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนา อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็เป็นการ ควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ไม่ให้ จิต เกิดโทสะแล้วก็ สร้างปัญหาในสังคมเจริญพร
หลวงตาคะคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะทั้งทางททบห้าแล้วก็ทาง เฟซบุ๊กนะคะค่ะ
โซเชียลอ่าเจริญ
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาที่วัดหัวกระบือเนี่ยค่ะต้องปักหมุดมาที่ไหนคะหลวงตาซอยอะไรหรือยังไงคะ
ญาติโยมท่านสาธุชนถ้าโยมเมื่อได้รับชมรับฟังแล้วมีกุศลศรัทธาบางท่านยังไม่เคยมา
ค่ะ
แต่ได้รับชมรับฟังหลายครั้งแล้วเมื่อไหร่มีโอกาสจะได้มาสักทีบางคนก็มาไม่ถูกโทรศัพท์มาถามก็มีนะ แล้วบางคนก็ถ้าไม่มาไม่ถูกโยมปักหมุดมาที่ วัดหัวกระบือ หลวงพ่อโตนะวัดหัวกระบือหลวงพ่อโตเนี่ยมีวัดเดียว วัดหัวกระบือหลวงพ่อโตนะชื่อวัดหัวกระบือไม่ซ้ำกับใครหนึ่งเดียวในประเทศไทยอ่าและก็หลวงพ่อโตเนี่ยก็เป็นหนึ่ง หนึ่งเดียวในพื้นที่เขตบางขุนเทียนหรือในกรุงอ่า
เส้นพระรามสอง
เส้นพระรามสองเจริญพร
ค่ะ หลวงตาคะเอ่อนี่ก็เริ่มต้นศักราชใหม่นะคะก็ขออนุญาตหลวงตา
เจริญพร
ให้พรกับ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะในศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะหลวงตา
ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการเส้นทางเศรษฐีนี่แล้ว ปีใหม่ศักราชใหม่เริ่มเพิ่งจะเริ่มกันมาไม่กี่วัน ก็ยังนับว่าเป็นปีใหม่เดือนใหม่ศักราชใหม่ สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ก็เราท่านทั้งหลายโยม ในปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกัน ตลอดกาลตลอดเวลาโดยเฉพาะเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม โยมก็ไปทำบุญใส่บาตรไหว้พระสวดมนต์จะสวดมนต์ข้ามปีเจริญจิตภาวนา แล้วก็ทอดผ้าป่าบ้างทำบุญสร้างอุโบสถหรือว่าสร้างอุโบสถวิหารศาลาการประเรียนก็ทำกันมาโดยตลอด แต่ว่าเมื่อเข้าศักราชใหม่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้แล้ว ก็ขอให้โยม ตั้งจิตให้มั่นคงว่าปีใหม่ศักราชใหม่นี้ข้าพเจ้า กระผมดิฉัน จะตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีตลอดปีพศสองพันห้าร้อยหก สิบห้า ปีนี้แล้วก็โยมจะอธิษฐานจะประกอบกิจการงานใดๆขออย่าได้มีอุปสรรคขัดขวางท้ายที่สุดรายการนี้เกล้าพร้อม มิตรไทยเวิร์แล้วก็ทีมงานช่างกล้องช่างภาพก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตสมบกงหลวงพ่อโตหมอยา พระกิ่งวิบูลย์สุขท้าวเวสสุวรรณสีเขียวเหนียวทรัพย์สีแดงแรงฤทธิ์ จงมาขอจงมาประสาทประสิทธิ์พรให้ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการ เส้นทางเศรษฐีอยู่ในขณะนี้ขอทุกท่าน ประสบความสุขความเจริญโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพ บริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระรามสอง ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์